สวัสดีค่ะครูมุ่ยสอน Computer วันนี้จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม snap camera มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะทำการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลด ก็เลื่อนลงมาแล้วก็กดปุ่มยอมรับนะคะ เราไม่ต้องใส่อีเมลก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไว้แจ้งเตือนข่าวสาร แล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็เลือกเป็น Mac หรือ PC นะคะ ของเราเป็น PC ก็กด PC พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็คลิก ตัวโปรแกรมขึ้นมานะคะ แล้วก็กด next ตรงนี้เป็นที่อยู่ของตัวโปรแกรมนะคะ กด next ไป กด next ไปเลย ตรงนี้ให้แสดงไอคอนที่หน้าจอกดถูกไปกด next จากนั้นกดปุ่ม finish นะคะ ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ก็โปรแกรมก็จะรันขึ้นมา ก็คลิก ตามภาพเลยนะคะ กล้องก็จะมาสู่ตัวโปรแกรมนะคะ นี่คือวิธีการติดตั้งง่ายๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ